ปวดเยี่ยวเหรอ
ลงลง
อ่ะก็ลงมาทางบันไดอ่ะเดินลงมาทางบันได ลงมา ความลิง มาลงมาเร็วอย่าความลิงบนบันได อ่ะ ลงมายังมีความลิงอีกยังมีความลิงอีก อันแน่อันแน่ไอเน่ถ้าเต้น <laughs> เฮ้ยหล่นมาได้ไงอ่ะใครทำอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยพี่ไข่
เดินเข้ามาใกล้ปุ๊บแล้วหล่น
เปลี่ยนนี่ลูกเปลี่ยนนี่ แม่อยากฟังเพลงตูมตูมอ่ะ ใครเอาขวดน้ำมาวางตรงนั้น วิดีโอน่ะเวลาหนูถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแล้วหนูเปิดเพลงอะติดลิขสิทธิ์ อัพลง YouTube ไม่ได้ <laughs> พรุ่งนี้บอกว่าป้าถอดพัดลมด้วยนะ พัดลมมีฝุ่นเต็มเลย อะ จริงเหรอ เมื่อก่อนไลฟ์สดขายอะไร เมื่อก่อนไลฟ์ขายอะไรคะ ไม่เมื่อก่อนเนี่ยที่ ก่อนโควิดหนูไลฟ์ขายอะไร ตอนหนูเป็นเด็กเล็กๆอะหนูไลฟ์สดขายอะไร
ตอนที่ขวบ
ตอน3 ขวบ
3 ขวบจะไม่ได้
อ้าวที่หนูรีวิวอ่ะหนูไลฟ์สดขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
ลืมแล้วเหรอ
ใช่
ที่แม่ลงของเต็มบ้านแทบไม่มีที่นอนนะเราขายอะไรกันนะ
ขายอะไร เอาขายอะไรอ่ะไม่รู้ลืม
ขายรถสปอร์ตไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ลัมโบกินี่ มินิคูเปอร์
เองก็คืออยากได้ลัมโบกินี่
BMW
มา
จี๊ปฮะ
ซื้อลัมโบกินี่มาให้น้องก้าเลยแม่น้องก้าอยากได้
ลัมโบของจริงหรือของเล่นเหมือนเดิม
ของจริง
ฮะ
ของจริง
<laughs> อ่ะแล้วทำไมเดินไม่หยุดเลยกันเนี่ย
ก็จะเดินตลอด ไม่จะเดินตลอดไม่หยุดเดิน
เดี๋ยวกลางคืนดึกๆช่วยคุณแม่ไลฟ์ขายเสื้อผ้าพวกนี้ออกให้หมดนะ
ครับ
เดี๋ยวไปเอามาใหม่อะ ความลิงเป็นไงความลิง
เนี่ย ยืน
ระวังนะ ระวังเจ็บนะ
เนี่ยความลิง
<laughs> มีความลิง ฮะ
แล้วกินเองลงเองได้อยู่ <laughs> แต่คุณแม่โดนแกล้งแล้ว
ฮะบอกป๊าป๊าไปซื้อของมาให้ไลฟ์หน่อยดิ ลงของให้ไลฟ์สดหน่อยนะคะป๊าป๊า เปิดประตูไหมปิดตู้เลยลูกปิดตู้เลย เบานะคะเบาเบาเบา ตึ๊บมาแน่อุดหู
Wow.